มีคนบอกว่าบริจาคร่างกายแล้วชาติหน้าจะพิการจริงไหมคะ ใครมันเป็นคนบอก ใครมันเป็นคนบอก อีคนบอกนั่นแหละมันคือมันจะพิการก็เพราะว่ามันพิการทางจิตใจ ตัวมันนั่นแหละคือผู้พิการพิการทางจิตใจ จะไปหวงทำไมร่างกายตายแล้วมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ พระเจ้าบอกว่าจีรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเตสติจุโทเปตวิญญาโนนิรัตถังวสลิงคลัง ร่างกายนี้ไม่นานก็จะ นอนทับซึ่งแผ่นดิน เป็นของที่ปราศจากวิญญาณประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้ เผาทิ้งก็แค่นั้น ไม่ได้ใช้ประโยชน์ บริจาคบางคนเสียชีวิตอุทิศร่างกายบริจาคอวัยวะเพื่อต่อชีวิตคนอื่นเนี่ยมันคือปรมัตถทาน พระโพธิสัตว์หลายคนบำเพ็ญบารมีก็บริจาคร่างกายนี่แหละ ไปดูสิเรื่องเล่า ในศาสนาพุทธอ่ะหลายหลายชาติพระพุทธเจ้าบริจาคชีวิตนะ เอาชีวิตตัวเองไปอุทิศ เพื่อสัตว์อื่น เนี่ย มันเหมือนมันเหมือนมี ชาดกชาติหนึ่งอ่ะ เหยี่ยวมันจะไปกินเนื้อกระต่ายอย่างเงี้ยสงสารพระโพธิสัตว์สงสารก็เลยแบบ อุทิศร่างกายตัวเอง อุทิศร่างกายตัวเองเลยชั่งเลยเฉือนเนื้อตัวเองให้น้ำหนักเท่ากับเนื้อกระต่าย แล้วก็ให้พญาเหยี่ยวเนี่ยกิน นี่ก็แสดงว่าพระโพธิสัตว์เกิดมาชาติอีกชาติหนึ่งจะเป็นคนพิการนะสิ มันไม่มีหรอกเอามาจากไหนความเชื่อ มันได้บุญ ให้ถือว่าชีวิตเนี่ยตายไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่มีประโยชน์ใดๆเลย ท่อนไม้ท่อนฟืนมันยังมีประโยชน์นะมันยังใช้ประโยชน์ได้นะ นะ สิงสาราสัตว์เนี่ยเขี้ยวงามันยังคนยังหวงแหนนะ แต่ร่างกายมนุษย์ไม่มีใครเอาเลยช้างม้าวัวควายตายแล้วคนยังแย่งอวัยวะมันนะ ช้างเนี่ยตายเนี่ยขายงารวยเลย แต่ก่อนคนสะสมเขาควายเขาวัว ยังเป็นเครื่องประดับได้ แต่ร่างกายมนุษย์ใครเอาไปประดับไม่มีไม่เคยเห็นใครเอากะโหลก กะโหลกคนตายไปประดับบ้านไม่มียกเว้นหมอผี สมัยก่อน ไม่มีนะคะ อย่าไปเชื่อเรื่องว่า บริจาคร่างแล้วก็จะแบบ ทำให้แบบเกิดมาพิการ อีคนที่มันเผยแพร่ความเชื่อแบบนี้แหละมันใจพิการ บริจาคไปเลยบริจาคได้บุญทุกอย่างเลยบริจาคเลือดบริจาคอะไร ได้บุญ ได้บุญค่ะได้ต่อชีวิตคนอื่นได้ช่วยชีวิตคนอื่นไม่เป็นบุญได้ยังไง เป็นปรมัตถทานด้วยซ้ำ ในทางศาสนา เออ หลวงพ่อคูณนี่ยังบริจาคร่างเลยเห็นไหม เป็นแบบอย่างของพระหลายๆรูปนะ เมื่อท่านรู้ว่าตายไปแล้วร่างกายมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ดีกว่าปล่อยให้ลูกศิษย์เอาร่างมาดอง แล้วก็มาหาว่าโอ้ยอันนี้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยตายแล้วศพไม่เน่า ศพจะเน่าได้ไงก็มึงเอาฟอร์มาลีนไปฉีดใส่ท่าน เอาน้ำยาดองศพ ไปชโลมซะขนาดนั้นจะไปสั่งไม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้ไง อืม ศักดิ์สิทธิ์ด้วยฤทธิ์ฟอร์มาลีน